สวัสดีครับ กลับมาพบกับทิกเกอร์รายการ Tigger Show นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เป็นคลิปรีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ที่น้องๆอยากดูกันมากๆเลย
มีคนถามมาขอเยอะมาก บอกว่าขอให้ทิกเกอร์รีวิวห้องหน่อยจัดไปเลย
หลังจากที่เราเคยบอกไปแล้วว่าสเปคคอมราคานะครับ บอกไปทั้งหมดแล้ว วันนี้เราได้ของใหม่ที่จะมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
นั่นก็คือคีย์บอร์ดครับทุกคน
นี่เลย
เย้
นี่
ทิกเกอร์ได้คีย์บอร์ดใหม่แล้วว้าวเย้เย้เย้ดีใจมากๆ
และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือคีย์บอร์ด Neolution eSport นะครับ ในรุ่นTerra Blade นะครับ Terra Blade
อุ้ยสวยมาก
ก็ เราได้มาตอนที่เขากำลังลดราคาในวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ 9.9 นั่นเอง เป็นโปรโมชั่นจากร้าน JIB นะครับ ราคาเต็มเนี่ย ราคาเต็มนะครับ อยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ เราจัดมาในราคา 790 บาท เอ้ย
เฮ้ย
ฟังไม่ผิดครับ
มั
ฟังไม่ผิด
นลดเยอะมากเลยอะ
ราคาบอกเลยว่าลดลงไปครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะใหญ่แล้วก็มันจะสวยสักแค่ไหนเดี๋ยวพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
มาแกะกันแบบเรียวๆไปเลยนะครับ เรียวๆเลย เอาละครับ ออกมาแล้ว
อุ้ยหนักมาก ได้ยินเสียงก็หนักแล้ว
น้ำหนักถือว่าน้ำหนักดีมากๆเลยนะครับ
อันนี้วางไว้ก่อน
อ่ะ
โอ้
มาดู
ว้าวว้าวว้าว
เริ่มดูกันไปทีละชิ้นเลยครับ
แต่ดีนะเอ๊ยังโอ้โหทุกคนโอ้ยสวยสวยสวย
มาแล้วครับ
โอ้
ที่เห็นอยู่นะครับ
ย
ที่เห็นอยู่อันนี้เป็น keycap นี่ อันนี้คือข้อพิเศษนะครับ เขามี keycap แต่งมาให้ด้วย อันนี้เป็น keycap สำรองนะครับ สำหรับใครที่ชอบสีขาวฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะครับ
ทิกเกอร์ชอบสีขาวโอ้
นี่
ย
แบบว่าเบื่อสีดำๆแล้วใช่ไหมก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ
แล้วอันนี้คือที่รอง
อันนี้เป็นรองมือมีตัวรองมือมาให้ด้วยนะครับ
เอ้ย สุดยอดสุดยอด
ดีดีดีราคานี้นะครับที่เราจัดมา 750 นี่วันที่ 9 เดือน 9 ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับ
คุ้มเวอร์
ใครที่พลาดไปต้องไปซื้อในราคา 1,590 แล้วล่ะ
เทดีเดเดนโอ้ วิ นี่เป็นคีย์บอร์ด นี่
แพ็กเกจมานี่แพ็กเกจถือว่าดีมากๆเลยนะครับ packaging มาดีมาก
ว้าวว้าว
คีย์บอร์ดตัวนี้เป็น
นี่
full size นะครับ เป็น full size เลยมีปุ่มครบ มีปุ่มครบทั้งหมดเลยนะครับ
ดูดิทุกคนวิเศษมาก
มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ มาตรฐานคีย์บอร์ด นี่ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ Neolution eSport นะครับ Neolution eSport
มีอะไรอีกมั่งเนี่ย
อ่ะ มาดูกันมีอะไรอีกมั่งอ้อแล้วก็
อุ้ยสายอะไรอ่ะ
แบรนด์นี้อันนี้เป็นสาย USB สายไอตัวนี้มันพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับ มันสามารถถอดเข้าถอดออกได้นี่ตัวนี้เป็นสายเสียบนะครับ สายเสียบ
ยูบีเหรอ
ก็คือใช่เป็นสายเสียบ USB แล้วก็เป็น Type C นะครับ USB Type C
ทิกเกอร์ดีใจมาก
ที่สำคัญ Neolution Esport เนี่ยเขาก็มีทีมของ Pro League Free Fire ด้วยนะ Neolution Esport เนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ประกอบเลยดีกว่า
ไปกลับเลย
มาดูนะครับว่ามันจะเข้ามือกันหรือเปล่าลองใช้แบบจริงๆเลยนะครับเพราะว่าทิกเกอร์เป็นคน
ไป ไม่ได้หลอกนะ
ใช่ไม่มีการหลอกลวงเรามาใช้ให้ดูจริงๆเลยครับ หลังจากที่ทิกเกอร์ได้ทำการประกอบนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และการรีวิวของเราจะสำเร็จลงไม่ได้นะครับถ้าเรายังไม่ได้ลองใช้งานจริงๆนะครับ
เราต้องลองแล้วเราต้องไปลองเล่น ฟรีไฟทุกคนอุ้ย
รีวิวจริงแล้วก็ได้ลองใช้แบบจริงๆเลยนะครับ
รู้สึกว่ามันนุ่มกว่าเดิมอะพอเลยมันเล่นสบายกว่าเดิมเลยอะ
อ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งอันนี้เป็น บูลสวิช นะครับ
ปุ่มกดนะครับแรงกดที่ก็ถือว่าดีนะทุกคนแต่อันนี้มันจะเป็นเสียงเบานะครับทุกคนมันจะไม่เหมือนอันนั้นนะอันนี้มันจะย้อยๆหน่อยมันต้องกดให้ลึกเลยนะถ้ากดเบาๆนี่มันจะไม่ได้นะครับทุกคนมันจะไม่เดินนะเราต้องกดให้ลึกเลยนะทุกคนมันจะเดินนะครับแต่อันนี้ทิกเกอร์เลือกปุ่มทิกเกอร์ให้เลยนะทิกเกอร์ให้100เลยนะทิกเกอร์ว่าดีอยู่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นสีขาวบ้างดีกว่าเผื่อมันจะเปลี่ยนแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมา modify ปุ่มของเราให้มันเท่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะเท่สักขนาดไหน ไปเลย
นี่ดึงบึ๊บนี่ออกมาแล้วครับง่ายๆ
เราวางฝั่งนี้ไว้ก่อนแล้วก็นี่ เราจะไล่ทีละตัวเลยนะทุกคน
ใครที่ชอบแต่งคีย์บอร์ดใครที่ชอบแต่งคีย์บอร์ดนะครับก็ น่าจะชอบน่าจะชอบ
รุ่นนี้แนะนำ บอกเลย ทุกคนครับคีย์บอร์ด modify ของทิกเกอร์เสร็จแล้วโอ้ วนี่
อันนี้ดูหุ่นนะมันน่าจะเป็นของผู้หญิงมากกว่านะเพราะว่ามันมีปุ่มสีชมพูด้วย
<laughs>
ฟุ้งฟริ้งเลยทิกเกอร์
ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว นี่ทุกคนนี่ก็ชอบตรงนี้นี่ มันเป็นสีม่วงกับสีชมพูให้ด้วยอ่ะเอ้ยเข้ากันเลยโอ้ถือว่าสุดยอดนะอันนี้ทิกเกอร์ให้100เต็ม100เลย
100คะแนนเต็มเลยละกัน
เอาไว้แอบแม่เล่นบอกเลยโคตรดี
<laughs> สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กระทืบกดติดตามมาด้วยนะทุกคน
โอ้โหเอามาให้ครบชุดเลยชุดใหญ่กันมาเลยนะครับ
และในคลิปต่อไปนะครับถ้าทิกเกอร์มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวทิกเกอร์จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับขอกระทืบไม้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะเดี๋ยวทิกเกอร์จะทำให้รอบหน้านะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทิกเกอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บจุ๊บ